เพราะตอนนี้มีคำเตือน 10 จังหวัดภาคใต้นะคะ มาจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ว่าวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ ขณะที่คลื่นลมในอ่าวไทยยังมีกำลังแรงอยู่ค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 22 เตือนนะคะ ว่าวันพรุ่งนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต และจังหวัดกระบี่ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก จึงขอให้ประชาชนพื้นที่ดังกล่าวนะคะ ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนที่ตกสะสม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และหลีกเลี่ยงการสัญจรผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วม และวันนี้นะคะสถานการณ์ที่พื้นที่ 10 จังหวัดภาคใต้ที่ว่าไปนั้นฝนตกหนักค่ะ ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะดังที่จังหวัดชุมพร ที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรัง ส่วนคลื่นลมในอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น คลื่นสูง 2-3 เมตร ชาวเรือต้องระมัดระวังการเดินเรือ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันพรุ่งนี้ ส่วนประชาชนที่อาศัยริมชายฝั่งตะวันออกต้องขอให้ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นซัดฝั่งเอาไว้ด้วยนะคะ